แถมยังปากหวานอีก อุ้ย ปากหวานอีหลี น้องแบงค์บอกว่า คนที่พูด คนที่อยู่เขาไม่ชอบ ได้แต่ตอบคนที่จากไป แล้วทีนี้จะทำยังไงอ่ะ ผลสุดท้าย รักเขาข้างเดียว หงอย <laughs> บอกเป็นหยังบอกเป็นหยัง น้องแมวบอกว่า น้องแมวตะวันทอแสงของพี่ตุ๊กบอกว่า น้องไอซ์ มันต้องมีแบบ เมื่อก่อนนะเราจะเรียกกันแบบนี้เนาะน้องไอซ์น้องไอซ์มันต้องมีเสเส <laughs> เนาะแต่ก็โอเค มันก็จะไม่มีแล้วแก๊งสามสลึง ก็เนาะมันหมดแล้วมันไม่มีแล้ว คุณศิลปินดาวบอกว่า ต้องขออภัยด้วยในคำแซวของผม แซวนิดเดียว เสียวไปหลายคนปาด ปากหวานปากเป็นเนาะเจ้า ก็ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าก่อนบางครั้ง มันก็โดนใจ บางครั้งก็ทำให้คนเสียใจ ผมก็ต้องขออภัยพี่ๆด้วย ผมน้องใหม่นะครับผม น้องใหม่อินหยังน้องใหม่อินหยังคลิปคุณน่ะปังนะ คลิปละ500 500วิวอ่ะ ไม่ใช่น้องใหม่แล้วจ้า ปังมาก คนดูตั้งพันกว่า1,600แล้วอ่ะ ปังแล้วจ้า ปังแล้วจ้า แล้วถ้าพยายามลงคลิปเยอะกว่านี้นะ มันก็จะปังยิ่งกว่านี้ค่ะ คลิปยาวด้วย คลิปสั้นด้วย ตุ๊กก็เห็นแล้วไลฟ์สดน่ะ <coughs> ก็ไปให้กำลังใจไลฟ์สดแล้ว น้องตะวันบอกว่า พี่สาวขึ้นมานานยังคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ดูก่อน ได้4 ชั่วโมงแล้วค่ะ4 ชั่วโมงกับ19 นาที เหลืออีกนิดนึงจะ5 ชั่วโมง นิดไม่นิดหรอก <laughs> เหลืออีก ประมาณ น้องจะขึ้นไหม น้องตะวันขึ้นไหม ดีขึ้นหรือยัง ยังเหนื่อยอยู่ไหม กินข้าวก่อนไหม ลงก่อนค่ะ ให้ตุ๊กลงใช่ไหม ให้พี่ลงไหม ค่อยเก็บใหม่ โอเค ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านน้องแบงค์ พี่แมววิน พี่แมว ใช่ พี่แมวยิ้ม พี่แมววิน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ ศิลปินดาว อ่ะเดี๋ยวตุ๊กจะไปเยี่ยมบ่อยๆนะคะ พี่ศิลปินดาว เผื่อจะได้เพลงมาสักเพลง น้องตะวันบอกว่าโทรมาก่อนค่ะ โอเคค่ะ น้องแบงค์บอกว่ารักแรกก็เหมือนน้ำตาล รักผ่านๆก็เหมือนลูกอม รักนานๆก็เหมือนยาขม และสุดท้ายก็ต้องตรอมตรมอยู่คนเดียว จริงไหมครับพี่ตุ๊ก จริงจ้า สุดที่รักสุดที่เลิฟของพี่ จริงๆจ้า อ่ะตอนนี้พี่ตุ๊กก็ให้ประแจแล้วนะ ไปมุงหลังคาให้เพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมมาสนับสนุนน้องครีมด้วยนะ น้องครีมจะไลฟ์สด 3 ทุ่มนะคะ สนุกสนานกัน น้องแมว น้องตะวันบอกว่า ขึ้น ให้ หาเปิดหน้า อ๋อ ขึ้นเปิดหน้า เมื่อกี้ขึ้นเปิดหน้าแล้วอ้วกจ้ะ ก็เลยปิดหน้าตอนนี้เพราะว่าล้างหน้า โอเคจ้า ขอบคุณพี่ๆทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่แมวยิ้ม ขอบคุณน้องตะวัน ขอบคุณน้องไอซ์ ขอบคุณพี่ยศ ขอบคุณพี่ ขอบคุณพี่ศิลปินดาว ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณน้องแบงค์ ขอบคุณน้องตะวัน ขอบคุณผู้ใหญ่ครีมนะคะ โอเค bye bye เพื่อนๆ ตุ๊กขอลงไลฟ์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะ ขอบคุณน้องไอซ์นะคะที่เข้ามา ทำให้พี่เข้าใจแล้ว